สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะครูดาวจะมาสอนในหัวข้อเรื่องการสร้างเส้นขนานของน้องๆระดับชั้นม .หนึ่ง นะคะ ซึ่งวันนี้อุปกรณ์ก็คือดินสอหรือว่าปากกานะคะสองก็คือสันตรงนะคะสามก็คือวงเวียนนั่นเองค่ะ เรามาดูกันค่ะ เขาบอกว่าการสร้างเส้นตรงให้ผ่านจุดจุดหนึ่งนะคะ และขนานกับเส้นตรงที่กำหนดให้กำหนดจุด M และเส้นตรง เอ็กซ์ วาย ดังรูปนะคะ อันนี้คือจุด M แล้วก็เส้นตรง เอ็กซ์ วาย สมมติว่าครูดาวจะสร้างนะคะ เส้นขนานครูดาวจะใช้นะคะสันตรงลากนะคะฟึบเราก็จะเกิดมุมตรงนี้ถูกต้องไหมคะ ให้น้องๆกางวงเวียนค่ะ พอประมาณ กางวงเวียนพอประมาณนะคะ โดยให้เข็มนะคะ หรือว่าจุดศูนย์กลางจุดอยู่ตรงนี้ ตรงมุมนะคะ แล้วก็กางวงเวียนฟึบเสร็จแล้วเราก็มาจุดที่จุด M ค่ะ แล้วก็กางวงเวียนอ่ะทีนี้เราก็จะได้สองอันอย่างนี้ใช่ไหมคะ ให้น้องๆจุดค่ะ ตรงนี้กางวงเวียนให้เท่ากับมุมของตรงนี้ของเส้นของเราปึ๊บเส้นสีเขียวนี้นะคะ แล้วก็มาจุดตรงนี้นะคะ น้องๆเห็นจุดตรงนี้ไหมแล้วก็จุดตรงนี้ แล้วเราก็กางเส้นสีเขียวตรงนี้ค่ะ เราก็จะได้จุดตัดตรงนี้ ที่เป็นสีน้ำเงินสีม่วงตรงนี้นะคะ แล้วเราก็ใช้สันตรงค่ะน้องๆ ใช้สันตรงลาก ลากให้จากจุดนี้มาจุดนี้ปึ๊บอ่าเราก็จะได้เส้นตรงใช่ไหมคะ สมมติตรงนี้เป็น N นะคะ เส้นตรงนะคะ x y ขนานกับเส้นตรง เอ็น เอ็ม เพราะว่าอะไร มุมตรงนี้ค่ะ กับมุมตรงนี้ มันมีเป็นมุมแย้งกันนั่นเอง โอเคไหม มุมนี้กับมุมนี้เป็นมุมแย้งกัน พอมุมแย้งมีขนาดเท่ากันปุ๊บ เส้นตรงสองเส้นเลยขนานกันนั่นเองค่ะ มาดูอันที่สองนะคะ การสร้างเส้นตรงให้ขนานกับเส้นตรงที่กำหนดให้ และมีระยะห่างตามที่กำหนด อันดับแรกเลยน้องๆจะต้องสร้างมุมฉากค่ะ จำวิธีการสร้างมุมฉากได้ไหม กลางวงเวียนพอประมาณครูดาวใช้จุด M ตรงนี้นะคะ เป็นจุดศูนย์กลางปึ๊บ แล้วก็อ่าเสร็จแล้วครูดาวก็กางวงเวียนเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงนะคะ ใช้จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลาง แล้วก็ปึ๊บ จุดตรงนี้ปึ๊บอ่า เราก็จะได้จุดเขียวๆตรงนี้นะคะแล้วเราก็ใช้สันตรงลากลงมาค่ะ ปึ๊บอ่า ตรงนี้ก็จะกลายเป็นมุมอะไรคะตรงนี้ก็จะกลายเป็นมุมฉาก ตรงนี้ก็จะกลายเป็นมุมฉากพอเราได้มุมฉากเสร็จใช่ไหมคะเขาต้องการระยะห่างตามที่กำหนดเราก็มากางวงเวียนให้เท่ากับ A กางวงเวียนให้เท่ากับ A ปึ๊บ นี่นะคะ กางวงเวียนให้เท่ากับ A เราก็จะได้ตรงนี้แหละจุดตัดตรงที่เป็นสีเขียวนี้นะคะ มีค่าเท่ากับ A แล้ว เสร็จแล้วเราก็จะมาสร้างมุมฉากตรงนี้ค่ะน้องๆให้กางวงเวียนพอประมาณ ปึ๊บ อ่ะ นะคะ นี่เราก็สร้างสีเขียวลงมา แล้วก็กางอีกนิดนึง จุดที่จุดตัดตรงนี้ค่ะ แล้วก็จุดที่จุดตัดตรงนี้ อ่ะ ปึ๊บ เราก็จะได้ตรงนี้แหละปึ๊บ กลายเป็น นี่นะคะเส้นตรงที่มีจุดตัดตรงนี้เป็นมุมฉากเหมือนกันโอเคไหม เราก็จะได้เส้นตรง ตั้งชื่อให้มันหน่อยเป็น เอ บี ละกัน จะได้ เอ็ม เอ็น นะคะเส้นตรง เอ็ม เอ็น ขนานกับเส้นตรง เอ บี นั่นเอง โอเคไหม เข้าใจนะคะน้องๆยังไงเดี๋ยวครูดาวจะให้น้องๆพักทบทวนสักครู่หนึ่งนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ เข้าใจบทเรียนกันไหมเอ่ย ถ้าเกิดเข้าใจอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน NockAcademy นะคะ ดาวน์โหลดฟรีเลยค่ะสำหรับ iOS แล้วก็ Android นะคะ ตรงนี้ได้เลยค่ะ